มีคนที่เข้าใจผิดในเรื่องของการทำ online marketing ค่อนข้างเยอะ เรื่องแรกคือเรื่องของการเปลี่ยน Creative บางคนเนี่ยยัง run โฆษณาด้วย Creative ตัวเดิมตัวเดียว ถ้าเป็นตัวเราเองเราจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อไหม หรือเราอยากจะปัดผ่านหรือเปล่า เราจำเป็นจะต้องมีการอัปเดต Creative อยู่ตลอด ให้มีการสื่อสารแบบใหม่ๆ เรื่องของการเพิ่มเงินแล้วยอดขายจะต้องเพิ่มด้วยเสมอ อันนี้คือเป็นความเข้าใจผิดที่ค่อนข้างจะพบเจอเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนแล้วได้ยอดขายที่ หนึ่ง ล้าน เราอยากได้เงิน สอง ล้าน เราจะเพิ่มเงินเป็น สองแสน แบบนี้เนี่ยไม่ได้จะเกิดขึ้นเหมือนเดิมเสมอ การจะเพิ่มงบเข้าไปเนี่ยครับเราจำเป็นจะต้องมีการเตรียม Creative ให้มันมีจำนวนมากยิ่งขึ้น พอกับตัวเงินที่เพิ่มเข้ามา นอกจากนั้นยังต้องมีการวางแผนว่าจะต้องใช้เงินเนี้ยไปกับกลุ่ม targeting ไหน ไปใช้กับในส่วนของแพลตฟอร์มไหน อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือการที่ performance ดีเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะดีตลอดไป เหตุผลเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยมากๆ หนึ่ง เป็นเรื่องของช่วงเวลาที่เรา run โฆษณา เช่นมันมีแคมเปญอะไรในช่วงเวลานั้น ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเดือนไหนของปี บาง service หรือบาง industry เนี่ยก็มีผลกับสภาพอากาศเหมือนกัน อย่างโซลาร์เซลล์เองเนี่ยเขาจะนิยมติดกันหน้าร้อน หน้าฝนก็อาจจะทำให้เป็นช่วงที่ drop ลง เราก็ต้องมีการวางแผนปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยไปตามปัจจัยต่างๆ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นตัวแปรว่าจริงๆแล้ว performance ที่ดีเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไป ก็สำหรับการทำ online marketing เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่การที่เราใช้เงินแล้วก็ boost ad ไปเฉยๆนะครับเราต้องมีการวางแผนวิเคราะห์ดูกลุ่ม targeting แล้วก็เลือกใช้ creative ให้เหมาะกับกลุ่ม targeting นั้นๆสำหรับคนที่ยังเข้าใจผิดในเรื่องเหล่านี้อยู่ลองนำไปปรับใช้ได้นะครับ